ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆ รู้กันหรือไม่ว่า ประเภทของหลังคาที่เหมาะสมกับบ้าน ในเวลาที่มีอากาศร้อน มีหลังคาประเภทไหนบ้าง ที่ช่วยลดอุณหภูมิในบ้านในช่วงหน้าร้อน เพื่อให้บ้านของเราเป็นบ้านที่น่าอยู่ในช่วงฤดูร้อน และในวันนี้ Home of Know จะพาเพื่อนๆ ไปดูหลังคา ที่เหมาะกับบ้านในช่วงฤดูร้อน ว่าแล้วก็ไปชมกันเลยครับ 1. วัสดุกันความร้อน เพราะหลังคาเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถสะท้อนแสงแดดและความร้อนทั้งหมดได้ การใช้วัสดุกันความร้อนให้หลังคา อย่างเช่น ฉนวนกันความร้อน สเปรย์โฟม จะช่วยกันความร้อนจากแสงแดดอีกชั้นหนึ่ง และช่วยทำให้ภายในบ้านเย็นยิ่งขึ้น 2. กระเบื้องหลังคาหินฉนวน ข้อดีของกระเบื้องหลังคาหินฉนวนคือ มีความสวยงาม ทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และดูแลง่าย ทั้งยังช่วยลดความร้อนตามธรรมชาติ สะท้อนแสงแดดได้ดี โดยเฉพาะกระเบื้องหลังคาสีเอิร์ธโทน กับโทนสีสว่าง 3. หลังคาเมทัลชีทสีขาว หลังคาประเภทนี้สามารถสะท้อนแสงแดดได้ประมาณ 66% มีความแข็งแรง ทนทาน ดูแลง่าย นอกจากนี้ยังเย็นตัวเร็วกว่าในตอนกลางคืน และเก็บความร้อนน้อยกว่า เมื่อเทียบกับหลังคาประเภทอื่นๆ 4. กระเบื้องหลังคาแผ่นเรียบสีขาว หลังคาที่ผลิตมาจากเซรามิก ยาง และซีเมนต์ จึงมีความสวยงามและทนทาน สามารถสะท้อนแสงแดดได้ประมาณ 77% พร้อมทั้งช่วยป้องกันความร้อนไม่ให้เข้ามาในบ้าน ทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วย 5. กระเบื้องหลังคาแบบลอน หลังคาที่ทนฝน พายุ ช่วยถ่ายเทอากาศ สะท้อนแสงแดด และกันความร้อนได้ดี โดยเฉพาะกระเบื้องหลังคาลอนที่ทำมาจากคอนกรีตสีขาว เพราะสามารถสะท้อนแสงแดดได้ถึง 74% เลยทีเดียว 6. กระเบื้องหลังคาดินเผา ประเภทหลังคาที่มีความหนาเป็นพิเศษ สะท้อนแสงแดดได้ตั้งแต่ 34% ขึ้นไป ส่วนคุณสมบัติของหลังคาประเภทนี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยสะท้อนแสงแดดได้ดีในหน้าร้อน เมื่อเข้าสู่หน้าหนาว ก็ยังช่วยรักษาอุณหภูมิในบ้านให้อบอุ่นอีกด้วย 7. หลังคาหญ้า หญ้าถูกนำมาปลูกบนหลังคาเพื่อกันแสงแดดมาตั้งแต่ยุคยุโรปสมัยใหม่ ในปัจจุบันยังมีการใช้หลังคาหญ้าอยู่ เพราะนอกจากจะช่วยรักษาความเย็นในบ้านแล้ว ยังช่วยให้บรรยากาศสดชื่น เย็นสบายแม้อยู่ด้านนอก 8. กระเบื้องหลังคาคอนกรีต นอกจากคอนกรีตเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง เลยถูกดัดแปลงเป็นหลังคาด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อดีตรงที่มีความทนทานต่อสภาพอากาศในเขตร้อนชื้น ไม่ร้อนง่ายเมื่อโดนแดด ส่วนการเลือกใช้หลังคาชนิดนี้ ควรเลือกสีโทนสว่าง เพราะจะสะท้อนแสงและกันแดดได้ดีกว่าสีเข้ม 9. หลังคาแผ่นโซลาร์เซลล์ หลังคาประเภทนี้ นอกจากจะช่วยสะท้อนแสงแดดออกจากบ้านแล้ว ยังเก็บความร้อนไว้แปรรูปเป็นพลังงานใช้ในบ้านได้ด้วย เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อนที่มีแดดตลอดทั้งปี แต่ครั้งนี้ค่าติดตั้งของหลังคาประเภทนี้ ก็สูงกว่าหลังคาประเภทอื่นๆอีกด้วยเช่นกัน 10. หลังคายาง หลังคาที่ผลิตจากเทอร์โมพลาสติกกันน้ำ หรือยางสังเคราะห์ มีความแข็งแรงทนทาน กันฝน อีกทั้งยังเหมาะสมในการใช้รองพื้นสำหรับปลูกหญ้าบนหลังคาด้วย นอกจากนี้ยังดัดง่าย เหมาะกับหลังคาทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโค้ง สโลป เฉียง หรือหลังคาแบบตรง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่